せっかくの水着ですし、一緒に泳ぎに行きましょう。
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Princess Connect Re: Dive ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยปีนี้ก็เป็นปีสำคัญครับผมสำหรับเกม Princess Connect Re: Dive นะครับ โดยปีนี้เนี่ยก็จะมีตู้กาชานะครับผมเด็ดๆออกมามากมายนะ โดยผม HotspringCat ครับผมจะมาคัดครับผมตู้ limited เด็ดๆเลยนะ อ่า เอามาให้ทุกท่านนะครับผมยั่วใจเล่นครับผมนะ ก็โดยถ้าเกิดใครเนี่ยไม่กดช่วงที่ตู้นี้อยู่ในช่วงเวลานะครับผมก็จะไม่สามารถกดได้อีกเลยนะครับผมจนกว่าจะรออีเวนต์วนกลับไปอีกรอบหนึ่งซึ่งนานมากครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็จะมาคัดตู้เด็ดๆนะ เอามาให้นะครับผมโดย ตรงส่วนนี้เอามาแค่ limited เท่านั้นนะ ถามว่าตู้ธรรมดาดีไหมดีนะครับผมแต่ว่า เรายังสามารถเกิดในกดในช่วงเวลาไหนก็ได้ไงดังนั้นเนี่ยผมก็เลยเอาแค่ตู้เด็ดๆนะครับผมในช่วง limited ครับเอามาแนะนำให้ทุกท่านนะครับผมทราบกันนะว่าเออมีตู้ไหนบ้างนะครับอ่ะในส่วนเดือนแรกนะครับผมมกราครับผมก็อยู่ในช่วงกิจกรรมนะครับผมก็คงพูดไม่ได้เลยครับผมว่าตู้เดือนมกราเนี่ยเด็ดสุดนะครับผมก็ต้องยกให้ในส่วนของเปโกลินซัมเมอร์นะครับ อ่ะพอจบเปโกลินซัมเมอร์ไปแล้วนะครับผมตู้ที่น่ากดตู้ต่อไปนะครับผมก็คือเดือนกุมภาครับผมซึ่งตู้แรกเลยครับผมก็คือส่วนของนี่ครับ แคลซัมเมอร์นะครับผมต้องบอกเลยว่าน้องแคลซัมเมอร์เนี่ยเป็นตัวละครที่สำคัญนะครับผมสำหรับทีมเวทนะ ทำไมแคลถึงสำคัญในทีมเวทครับผมหนึ่งคือแคลมีท่า ยู บี โจมตีเดี่ยวครับผมที่รุนแรงเป็นสายโจมตีเวทและในขณะเดียวกันแคลก็มีความสามารถในการลดเกราะพลังป้องกันเวทด้วยนะครับ ดังนั้นแคลเนี่ยก็ถือว่าใช้ยาวได้เลยนะครับผมตัวนี้นะก็สามารถเอามาลงทีมเวทได้ดีครับผมและเป็นส่วนสำคัญครับผมที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับทีมเวทนะครับ ตัวถัดมานะครับผมก็คือตัวนี้เลยครับ ทามากิซัมเมอร์นะครับผมทำไมทามากิซัมเมอร์ถึงเป็นตัวละครที่น่าสนใจนะครับทามากิซัมเมอร์นะครับผมมีท่าแรกนะครับก็คือเป็นท่า ยู บี ที่ทำการ random โจมตี สี่ ทีครับซึ่งถ้าเกิดศัตรูมีตัวเดียวเนี่ยก็เป็นท่าโจมตีที่ถือว่ารุนแรงมากๆเลยนะในขณะเดียวกันครับผมทามากิก็มีความสามารถในการลด ที พี นะครับผมศัตรูหนึ่งตัวและเด้ง ที พี ตัวเองครับถามว่าพี่ครับมันก็แตกต่างไงกับทามากิที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะครับต้องมาดู skill ที่สามครับ skill ที่สามเนี่ยทามากิจะทำการ buff พลังโจมตีขึ้นปานกลางนะครับผมและเพิ่ม speed speed ตัวเองนะอย่างมากนะ ดังนั้นตรงส่วนนี้ครับผมก็คือทามากิเนี่ยก็คือจะออก action ไวมากนะครับและขณะเดียวกันเนี่ยก็จะทำการโจมตีไวด้วยลด ที พี บอสด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือต้องบอกเลยว่าทามากิตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวในการกด ที พี บอสที่แสบขึ้นกว่าเดิมนะครับ อ่าพอถัดมาครับผมเราจบเดือนกุมภาแล้วนะครับผมจะเข้าสู่เดือนมีนานะครับโดยต้องบอกเลยว่าเดือนมีนาเนี่ยจะเป็นตู้ที่ยังไม่มีอะไรนะครับผมหวือหวานะครับผมนะก็จะมีตัวละครออกใหม่เรื่อยๆครับผมดังนั้นเนี่ยก็ขอข้ามในส่วนของเดือนมีนานะครับเข้าสู่เดือนเมษายนนะครับผมก็จะเข้าสู่เทศกาลของฮาโลวีนครับโดยฮาโลวีนนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่า มันมีตัวละครที่น่าสนใจนะครับผม limited เข้ามาเช่นเดียวกันนะแต่ก็คือตัวของชิโนบุฮาโลวีนนะครับแต่ว่าก็คือขอผ่านไปก่อนละกันนะครับ อ่ะพอเข้าชิโนบุฮาโลวีนเสร็จปุ๊บนะครับผมเข้าเดือนพฤษภาครับพฤษภานะครับผมก็ตู้นี้เลยครับคริสติน่าครับผมแน่นอนนะครับผมในส่วนของ damage ที่พลังโจมตีอลังการงานสร้างเนี่ยก็คือขาดไม่ได้เลยนะครับผมสำหรับคริสติน่าของเรานะครับด้วยความสามารถในการโจมตีนะครับผมตัวละครหนึ่งตัวนะด้วย damage รุนแรงมากครับผมและในขณะหนึ่งนะครับผมจะเป็นการันตีครับผมการันตีโจมตี critical นะครับพูดง่ายคือตอนนี้อัดแรงสุดๆเลยนะครับผมและป้าคิดเราก็มีความสามารถในการเพิ่มพลังโจมตีและเด้ง ที พี นะครับและก็มีความสามารถในการลดเกราะครับต้องบอกเลยว่าครบเครื่องนะครับผมสำหรับคริสติน่าของเรานะครับดังนั้นเนี่ยตู้นี้พลาดไม่ได้แน่นอนครับ พอจบจากคริสติน่าเสร็จปุ๊บนะครับผมก็จะเข้าสู่เดือนมิถุนาครับ เดือนมิถุนายนนะครับผมในสลับเกม Princess Connect ของเซิร์ฟไทยนะครับผมก็จะเข้าสู่ช่วงคริสต์มาสนะครับกลางปีคริสต์มาสนะครับโอเคก็ตู้นี้ก็ต้องพูดให้ตัวนี้เลยครับ จิกาคริสต์มาสครับผมทำไมจิกาคริสต์มาสถึงเป็นตัวละครที่เก่งนะครับผมคือต้องบอกว่าจิกาคริสต์มาสเนี่ย buff ได้โหดมากครับผม ยู บี คือการการอัญเชิญทูตหิมะครับผมออกมาสามตัวนะซึ่งทูตหิมะเนี่ยจะออกมาเพิ่ม เอช พี เด้ง ที พี ครับผมแล้วก็โอ้โหออกมาช่วยโจมตีด้วยนะครับก็ต้องบอกเลยว่า ก็เอามาช่วยป้องกันนะครับผมการโจมตีบอสได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับผมเอามาเพิ่ม ที พี เพิ่ม เอช พี ครับผมทำให้ตัวละครของเราเนี่ยสามารถบุกได้โจมตีไวขึ้นครับยังไม่จบแค่นี้ครับผมด้วย skill action skill ที่หนึ่งครับก็คือทำการ buff นะครับผม buff บอลตัวละครของเรานะครับที่มีพลังตีสูงสุดนะอ่าก็ buff เพิ่มโจมตีหนักขึ้นไปอีกทีนะครับผมก็เรียกว่าตัวละครที่ปกติของเราตีหนักอยู่แล้วเนี่ยก็จะสามารถ boost damage ได้หนักขึ้นไปอีกทีนะ และก็สุดท้ายครับผมก็คือเพิ่มพลังป้องกันกายภาพครับผมให้กับตัวละครฝั่งเรานะครับผมและทำการเด้ง ที พี ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของจิกาเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าเขามีความสามารถในการเพิ่ม ที พี ได้เยอะมากนะแล้วก็ buff พลังโจมตีด้วยนะครับผมแล้วก็ ยู บี ที่ถือว่าออกมาใช้ได้ดีมากถ้าตราบใดที่ตุ๊กตาตุ๊กตาหิมะยังอยู่ครบเนี่ยเราก็สามารถจะฟื้นฟู เอช พี กับเด้ง ที พี ได้เรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยตัวของจิกาเนี่ยจึงเป็นตัวละครที่ไม่ควรพลาดอีกตัวหนึ่งครับผมสำหรับจิกาคริสต์มาสนะครับ พอหลังจากจิกาคริสต์มาสไปแล้วนะครับผมตู้ถัดมาเนี่ยก็ต้องตู้นี้เลยนะครับ ยุยปีใหม่ครับ คือต้องบอกเลยนะครับว่ายุยปีใหม่ของเราเนี่ยจะเข้ามาในส่วนของเดือนกรกฎานะครับนะกรกฎาเนี่ยก็จะเข้าสู่ยุยละอ่ะยุยปีใหม่เนี่ยดียังไงครับผมต้องบอกเลยว่าโอ้โหมันคือตัวที่ค่อนข้างจะขี้โกงเลยแหละนะเพราะว่ายุยปีใหม่เนี่ยถ้าไม่ตายก็คือจะทำการสร้างโล่ barrier ครับผมออกมาป้องกันนะครับผม damage กายภาพกับ damage เวทนะและในขณะเดียวกันทำการฟื้นฟู เอช พี ตัวเองด้วยนะครับฟื้นฟูตัวละครด้วยนะที่อยู่ใน barrier นะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือพลังโจมตียุยเนี่ยจะลดลงนะครับผมอย่างมากเลยนะก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดมานะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่ง skill สองของยุยเนี่ยก็ถือว่าขี้โกงทั้งนั้นนะก็คือทำการนะครับผมตัวที่คอตัวละครที่สองจากด้านหน้านะครับจะทำการลดพลังโจมตีกับพลังโจมตีเวทกับพลังโจมตีกายภาพนะลดลงนะครับ ระดับกลางนะ ก็พูดง่ายคือถ้าเกิดศัตรูมีตัวเดียวอย่างเช่นตีบอสเนี่ยบอสก็จะอัดเราหนักขึ้นตามไปด้วยนะครับสุดท้ายนะครับผมก็คือทำการนะครับผมเพิ่ม พลังโจมตีเวทนะครับผมให้กับตัวละครนะอย่างมากนะครับดังนั้นเนี่ยตัวของยุยเนี่ยถ้าเกิดอยู่ในทีมเวทนี่ก็คือสุดยอดเลยครับแต่ถามว่าลงทีมกายภาพได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะเพราะว่าถือว่าโอเคเช่นเดียวเลย อ่ะ อันนี้ก็คือยุยปีใหม่ครับถัดมานะครับผมต่อจากยุยปีใหม่แล้วก็ต้องอยู่ในเดือนเดียวกันครับผมกรกฎาคมครับผมก็คือ ฮิโอริปีใหม่นั่นเองนะครับฮิโอริปีใหม่เนี่ยต้องบอกเลยว่าในส่วนของ damage นะครับผมของฮิโอริเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยแหละนะโดยฮิโอริเนี่ยจะมีความสามารถในการโจมตี damage นะครับผมถ้า ยู บี นะทำการโจมตี damage ได้หนักมากครับผมและทำการ buff พลังป้องกันเอ้ยทำการ buff ที พี นะครับผมและก็ลดพลังป้องกันฝ่ายตรงข้ามนะครับนะ ก็ อ่ะขออภัยนะครับผมไม่ใช่ทำการ buff พลังป้องกันนะก็คือทำการโจมตีนะครับผม damage อย่างมากและลดพลังป้องกันและก็ลด ที พี ฝ่ายตรงข้ามนะครับก็เรียกว่าลดทุกอย่างนะครับถัดมานะครับผม skill แรกครับผมทำการเพิ่มพลังโจมตีนะครับผมให้กับตัวละครฝั่งเรานะตัวละครเรานะครับผมแล้วก็ตัวละครฝั่งเราก็จะได้รับผลของการเพิ่มโจมตีกายภาพติดไปด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือในการสร้าง damage นะสำหรับฮิโอริเนี่ยอาจจะพูดว่าดูอาจจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมแต่ตัวของฮิโอรินี่เขาก็เป็นประมาณนี้อยู่แล้วนะ ก็คืออัดแรงครับผมคือบ้า damage อัดแรงนะดังนั้นฮิโอรินี่ก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับนะ ถัดมานะครับผมหลังจาก เข้าเดือนกรกฎานะครับผมก็จะเข้าสู่เดือนสิงหานะครับโดยสิงหาเนี่ยก็ตัวละครที่ขาดไม่ได้นะครับผมก็ดีเลยนะครับผมเป็นตัวละครตัวนี้ครับ ตัวของชิซุรุวาเลนไทน์นั่นเองนะครับผมก็เดือนสิงหานะครับผมเราก็จะเข้าสู่เทศกาลวาเลนไทน์กันทำไมชิซุรุวาเลนไทน์ถึงน่าสนใจนะครับผมชิซุรุวาเลนไทน์เนี่ยเป็นตัว buff ที่ถือว่าจัดว่าโหดมากเลยนะครับก็คือ buff เพิ่มโจมตีนะครับผมกายภาพนะครับผมเพิ่ม damage critical อ่าเพิ่มเพิ่มโจมตีกายภาพแล้วก็เพิ่ม critical นะครับแล้วก็ เพิ่มอัตราการเด้ง ที พี ด้วยนะครับอยู่ใน field นะก็เรียกว่า ขี้โกงเลยแหละนะนะฮะ มีอะไรอีกบ้างนะครับผมนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการเพิ่มเลือดนะครับผมเพิ่มเลือดเพิ่ม ที พี นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของอ่าลดพลังป้องกันนะครับผมนะกลาง field แล้วลดพลังป้องกันนะครับก็ถือว่า มีครบทุกอย่างครับผมในส่วนของในส่วนของสาย support นะครับผมในส่วนขาดอย่างเดียวอาจจะคือไม่มี heal นะ heal มีนะครับผมแต่ก็คืออาจจะไม่ได้ heal แรงอะไรมากมายครับผมก็คือจะเป็น skill แรกนะที่ทำการฟื้นฟูนะครับผม เอช พี นะครับผมนะและก็เด้ง ที พี ด้วยในส่วนของ skill แรกแล้วกันนะครับ skill สองก็จะเป็น skill ที่สร้าง damage และก็ลดพลังป้องกันนะครับ นะแต่ความน่ากลัวของชิซุรุวาเลนไทน์นี่ก็ต้องยกในส่วนของเพิ่มพลังโจมตีและเพิ่ม critical นะครับผมนะแล้วก็เพิ่มเด้ง ที พี ด้วยนะครับนี่แหละคือความน่ากลัวของชิซุรุวาเลนไทน์แหละครับและเป็นกลางกลาง field ด้วยนะ field ก็ถือว่าโอเคใหญ่เอาเรื่องเลยนะครับดังนั้นชิซุรุวาเลนไทน์ก็เป็นตัวละครที่ไม่ควรพลาดครับในถัดมานะครับผมแน่นอนครับผมยังอยู่ในช่วงเดียวกันนะครับผมก็คือช่วงเดือนสิงหาครับนั่นก็คือตัวละครตัวนี้จะเข้ามาแล้วนะครับผมก็คือมุยมิครับมุยมินี่ก็คือจะไม่ต่างกับป้าคิดเลยนะคือ damage นี่คือสุดยอดถึงใจนะครับผมแล้วก็เป็นตัวละครที่เรียกว่าอ่าเปลี่ยนถ้าไม่ตาย ยู บี อ่ะเปลี่ยนเป็นการโจมตีธรรมดานะครับผมการโจมตีธรรมดาของมุยมิเนี่ยก็คือจะกลายเป็นเรียกว่าถ้าไม่ตายอย่างเดียวอ่ะนะ ก็เรียกว่าถ้าเกิดมุยมิเปิด ยู บี ขึ้นมานี่คือศัตรูล่าเป็นหน้ากองเลยนะครับอ่า หลังจากเดือนสิงหาแล้วนะครับผมก็มีอะไรไหมคำตอบคือไม่มีเลยครับผมถ้าจะมีอีกทีน่าสนใจทีนึงก็คือปลายปลายปีครับผมก็คือธันวานะครับผมก็คือเข้าสู่ช่วงถ้าเกิดโชคดีนะครับผมอาจจะมี Re:Zero ครับผมเข้ามาในช่วงของเดือนธันวานะครับก็เป็นช่วงที่พวกเราจะหายใจหายคอนะครับผม save เพชรนะครับผมเพราะว่ามกราปีหน้านะครับผมปีปีหน้าเลยนะก็คือปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็จะเข้าสู่อีเวนต์ summer กันอีกรอบหนึ่งนะดังนั้นเนี่ยพูดง่ายก็คือมันก็จะชนปีชนปีครับผมก็เรา summer ตอนมกรานะครับผมดังนั้นถ้าเกิดไล่ไปตามปีแล้วเนี่ยเราก็ summer ปีมกราปีหน้าเช่นเดียวกันนะครับ อ่า ในส่วนของพี่บ๊อกต้องถามว่าพี่ครับผมตัวละคร limited ออกมาเยอะแยะขนาดนี้นะครับผมมีตัวไหนบ้างครับผมที่น่าจะควรเก็บไว้นะครับผมนะถ้าถามผมนะครับผมก็ผมบอกได้เลยนะครับว่าตัวแรกครับผมก็คือมุยมิครับผมยังไงก็ต้องเก็บไว้นะครับอ่ะ นะในส่วนของมุยมินะครับนะอ่ะมุยมิก็คือเก็บไว้นะครับ ปึ๊บนะครับอ่านี่ตัวละครตัวแรกที่เราเก็บไว้ครับผมมุยมินะครับตัวหนึ่งนะถัดมานะครับผมก็คือชิซุรุครับผมในส่วนของชิซุรุวาเลนไทน์ผมก็แนะนำนะครับผมเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งครับผมที่ต้องเก็บไว้นะครับ อ่า อ่าชิซุรุวาเลนไทน์นะครับอีกตัวหนึ่งครับ นะที่แนะนำให้เก็บไว้นะครับเดี๋ยว อ่าลดไปนี้นิดนึงครับผมอ่าแล้วก็ชิซุรุวาเลนไทน์นะครับตัวหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ อ่า ถัดมานะครับผมก็คือตัวฮิโริฮิโริที่ขอผ่านนะครับนะอาจจะจำเป็นก็จริงครับผมถัดมาครับผมก็คือยุยปีใหม่ครับยุยปีใหม่นี้ต้องบอกเลยว่าโคตรสำคัญนะครับผมแนะนำให้เก็บเลยนะครับนะสำหรับยุยปีใหม่นะครับ อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวลดให้มันครบๆกันหน่อยนะครับจะได้เท่าๆกัน อ่าโอเคนะครับ อ่ะยุยปีใหม่นะครับผมพอจบจากยุยปีใหม่แล้วนะครับผมก็จิกะครับผมจิกะผมแนะนำนะครับผมว่าต้องเป็นอีกตัวหนึ่งที่เก็บไว้นะครับนะอ่า กะนะครับ อ่าจิกะอีกตัวหนึ่งครับผมที่แนะนำให้เก็บไว้นะครับ อ่ะโอเคครับถัดมาครับผมก็คริสติน่าครับผมคริสติน่าอีกตัวหนึ่งครับผมต้องเก็บไว้นะครับ อ่าคริสติน่านี่เก็บไว้นะครับ แล้วก็ ถัดมานะครับผมอีกตัวหนึ่งครับผมก็คือในส่วนของทามากิครับ ทามากิก็แนะนำนะครับผมว่าอีกตัวหนึ่งครับผมที่ต้องเก็บไว้เช่นเดียวกันนะครับ อ่าและก็สุดท้ายครับผมจบด้วยแคลครับ อ่า ก็จะมีทั้งหมดเก้าตัวละครนะครับผมที่ผมแนะนำนะครับผมว่าควรจะครอบครองไว้ติด ไอ ดี นะครับผมในสลับปีของ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ครับผมจะมีเก้าตัวเนี้ยที่ผมขอแนะนำเลยนะครับว่า มีติด ไอ ดี รับรองว่าทุกอย่างเล่นง่ายแน่นอนถามว่าพี่ครับผมจำเป็นที่ต้องมีไหมนะสำหรับตัว Limited เนี่ยคำตอบคือความจริงแล้วไม่จำเป็นเลยนะครับผมสำหรับตัว Limited แต่การที่เราสามารถครอบครองตัว Limited เนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะผ่านด่านนะครับผมง่ายขึ้นนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีตัวละครพวกนี้ติด ไอ ดี ด้วยเนี่ยรับประกันเลยครับว่าจะช่วยนะครับผมในการผ่านด่านได้แน่นอนครับ เอาละครับผมวันนี้ผม HotspringCat ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ครับผมก็สรุปตัว สองพันยี่สิบเอ็ด Limited ที่น่าเปิดหาเนี่ยก็ประมาณนี้ครับดังนั้นพบกันใหม่นะครับผมหากชอบคลิปนี้นะครับผมหรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถฝากคอมเมนต์มาได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดใครนะครับผมมีคำถามอะไรนะครับผมสามารถจะสอบถามสอบถามเข้ามาได้ครับผมหรือจะเสนอคอมเมนต์อะไรครับผมเสนอมาได้เลยนะครับผมผมชอบอ่านคอมเมนต์นะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับดังนั้นขอตัวลาครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ